ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
ฟอฟ้าตื่นแต่เช้า เก็บที่นอนล้างหน้าแปรงฟัน เดินเล่น ออกกำลัง ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวกัน ดินแดนสระไทย
มีอะไรอะมีอะไร สระไง สระไทย มีอะไรอะมีอะไร สระไง สระไทย
ฝอเจอกับอะ ฝออะฟะฝอเจอกับอาฝออาฝาฝอเจอกับอีฝออีฟิฝอเจอกับอีฝออีฝีฝอเจอกับอึ ฝออึฟึฝอเจอกับอือฝออือฝือฝอเจอกับอุ ฝออุฟุฝอเจอกับอูฝออูฟู
ฟอเจอกับเอ ฟอเอเฟฟอเจอกับเอฟอเอเฟฟอเจอกับเอ ฟอเอเฟฟอเจอกับเอ ฟอเอเฟฟอเจอกับโอ ฟอโอฟอฟอเจอกับโอฟอโอโฟฟอเจอกับอฟอโอฟอฟอเจอกับอฟอฟอ
ฝอเจอกับเอฟอเอเฟอฝอเจอกับเอฟอเอเฟอฝอเจอกับเอียฟอเอียเปียฟอเจอกับเอียฟอเอียเปียฟอเจอกับเอือฟอเอือเฟือฟอเจอกับเอือฟอเอือเฟือฟอเจอกับอัวฟออัวฟัวฟอเจอกับอัวฟออัวฟัว
ฟอเจอกับอัมฟออัมฟัมฟอเจอกับไอ ฟอไอไฟฟอเจอกับเอาฟอเอาเฟา
ฟะ ฟาฟิ ฟีฟึ ฟือฟุ ฟูเฟ เฟ แฟ แฟ โฟ โฟ ฟอ ฟอเฟอ เฟอเฟียเฟียเฟือเฟือฟัว ฟัวฟำไฟเฝา
ฟะ ฟาฟิ ฟีฟึ ฟือฟุฟูเฟ เฟ แฟ แฟ โฟโฟ ฟอฟอเฟเฟเฟียเฟียเฟือ เฟือฟัว ฟัวฟำไฟเฟา
ฝาฟ้าฝีฝีฝือฟื้อฝูฟูเฟเฟแฟแฟโฟโฟฟอฟอเฟอเฟอเฟียเฟียเฟือเฟือฟัวฟัวฝำไฟเฝาสระไทยของเราสนุกจัง
ฝอ ฝอ งูกางร่มหลบฝน ฝนตกหนักเกิน หลบในฝาดีกว่า
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรี มาคุยกับคุณฝอฝากันค่ะ คุณฝอฝามาจากไหน
จากหมู่บ้านอักษรสูง
อักษรสูงมีใครบ้าง
มีพวกเรา 11 ตัว
ว้าว
ขอคอชอทอทอพอ สอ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 หอ11 ตัว
คอคอชอทอทอพอฟอสอสอสอหอ11ตัว ขอเชิญคุณฟอฟ้าร้องเพลงได้ไหม
ได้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  จะร้องเพลงต้องมีไม้มา ไม้เอกและไม้โทหมู่บ้านอักษรสูงร้องเพลงกับสองไม้
คุณฝอฝาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมนานแล้ว
คุณฝอฝาจะต้องร้องเพลงกับพี่เอมแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะ
ไม่ลืมสระแล้วก็ไม้เอกไม้โทด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณฝอฝา แล้วเด็กๆล่ะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ลุยฟออาฟา ฝาฝาฟาฟออีฟี ฟีฟีฟีฟออูฟู ฟู ฟู ฟูฟอเอเฟ เฟ เฟ เฟฟอเอเฟอ เฟอ เฟอ เฟอฟอเอาเฟา เฝา เฝา เฝ้าฟอฟ้าจากหมู่บ้านอักษรสูงร้องเพลงกับสระและไม้เอกไม้โทฟอฟ้าจากหมู่บ้านอักษรสูงร้องเพลงกับสระและไม้เอกไม้โท ไม้เอกไม้โท ไม้เอกไม้โท ขอบคุณคุณฟอฟ้า คุณสระ คุณไม้เอกไม้โท แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่างสะกดออมสินค่ะ ถอ อัว ถั่วไม้เอกถั่ว ถอ อัว ถั่วไม้โท ทั่ว ถั่ว คอรอ อะกระ ถอ อางอถัง กระถาง สอ รอ อยอสอยไม้เอกสอย สอ รอ อ ยอสอยไม้โทสร้อย สร้อย
ซออะซะ ซะ ซะ ก็โอดอกด กด กด สะกด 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 สนุกสะกด